เอาละเอาละสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dokkanbattle อีกแล้ว กลับมากับช่องเดิมช่องของเรานั่นเอง Dark Play Channel นะครับ ช่องนี้อัดคลิปในตู้เสื้อผ้า นะครับ ก็วันนี้จะมาทำการโชว์ตัวละครของโกคูซูเปอร์ไซย่า2นั่นเองนะครับ ก็คือตัวละครสีเหลืองตัวนี้ นะก็ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่าแก่มากๆหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ได้ EZA ไปเมื่อหลายเดือนแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งมาทำได้ EZA เป็นไงเพราะว่าอีเวนต์ EZA เพิ่งกลับมาในรอบหลายเดือนนะครับ ซึ่งด่าน EZA ก็คือด่านนี้นะครับ ด่าน Extreme Z Area ของนี่นะครับ Hero Extermination Plan สักอย่างของมัน นะครับผมก็มันอยู่ในด่านที่ 8 เลยนะครับ เกือบด่านสุดท้ายเลย นะฮะก็เป็นพวกด่านที่แบบว่าจะ EZA ตัวละครเก่าๆแก่ๆเนาะนั่นแหละ ก็ตรงนี้ เป็นตัวสาย supporter นะครับเป็นตัวสาย support ให้กับทีม ซึ่งบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่ support โง่ๆนะไม่ใช่แค่ sup อย่างเดียวนะมันก็ยังสามารถตีแล้วก็แทงได้ด้วยนะครับคือทำได้หลายอย่างแทงก็ได้ตีก็ได้ sup ก็ได้ นะครับนะก็เริ่มจาก skill ผู้นำก่อนแล้วกันผู้นำครับนำให้กับ all type นะครับทุกสีทุกธาตุคีบวก3ทุกอย่างบวก 40% นะครับก็นำให้กับพวก ด่านแบบ ที่ใช้ตัวละครบังคับเล่นเนี่ยก็คือด่านมันเองแหละ แล้วก็เอฟเฟกของท่าไม้ตายนะครับอันนี้คือหลังจาก EZA แล้วนะอันนี้นะครับก็เป็นการโจมตีแบบ supreme damage เหมือนเดิมธรรมดานะครับแล้วก็จะทำการเพิ่ม defense แบบ 30% เป็นเวลา 6 turn นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเค 6 turn ก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้างจะ ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับก็นี้มันไม่ได้เหมือนกับการ stack แบบไม่จำกัด 99 turn นะมันคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ใช่ นะครับนั่นแหละ นะก็คือมันจะถึกอะแต่ว่ามันจะถึกแบบว่าเป็นจำนวนจำกัด 6 turn นะครับไม่ใช่ว่าถึกแบบไม่จำกัดนะมันจำกัด turn เว้ยแต่มันถึกอยู่เพราะมันได้ตีเรื่อยๆมันจะถึกมากนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ท่าไม้ตายนะครับจะเป็นการทำให้เพื่อนของเราเนี่ย all ally นะครับบวกคีบวก3แล้วก็ defense บวก 30% ก็คือ support คีแล้วก็ support defense ให้กับเพื่อน 30% นะครับถือว่าดีเลยนะเป็นสาย support นั่นเอง นะครับแล้วก็ไม่หมดแค่นี้นะครับ จะทำให้กับเพื่อนที่อยู่ใน cat ซูเปอร์ไซย่า2ด้วยนะครับ เพื่อนที่อยู่ใน cat ซูเปอร์ไซย่า2เนี่ยจะได้ ATK buff อีก 30% นะครับผมนะอันนี้ก็จะสามารถ support ให้กับพวก cat ไซย่า2ได้เป็นการ sup ATK เพิ่มอีก 30% นะฮะ แล้วก็มี ATK กับ Defense บวกให้ตัวมันเองอีก 70% นะครับก็เป็นการ buff มาตั้งต้นเผื่อให้แบบมันมีตั้งต้นมันเยอะหน่อยอ่ะมีให้มันมีตีได้ถึกได้หน่อยไม่งั้นคงจะกากเกินไปมันจะได้แบบทำเองลุยเองได้บ้างนะฮะนั่นแหละก็ถือว่าค่อนข้างจะเป็นสาย support ที่ค่อนข้างจะโอเคนะไม่กากนะผมว่าไม่กากเลยนะครับใครที่แบบ ต้องเล่นทีมไซย่า2บ่อยๆใครชอบทีมไซย่า2นะตัวเนี้ยเหมาะมากนะครับคือควรอยู่เลยเพราะว่าเป็น support สายซูเปอร์ไซย่า2ไงนะ sup ATK ได้แล้วก็ sup defense ได้ด้วย นะครับผมก็ใส่ skill off เต็มที่เลยมีหลบมีอะไรด้วย นะใส่ defense มาอีก500นะฮะเผื่อความถึกไว้เลยเพราะเป็นสาย defense อยู่แล้วเป็นสาย support ที่ต้องพึ่ง defense นะครับคือตัว support ที่ดีอ่ะควรจะมี defense ไว้นี่คือหนึ่งในนั้นที่มี support ที่แบบมี defense เยอะๆโคตรเก่งบอกเลยก็ cat ก็อยู่ได้หลาย cat นะครับ cat pure ไซย่า cat พลังขึ้นเต่าโกแฟมไซย่า2เนี่ยแหละ cat หลักๆมันคือ cat ไซย่า2นี่แหละนะ นี่แหละคือ cat ของมันเลยนะ cat บ้านเกิดมันเลยคือ cat ไซย่า2นะครับแล้วก็ cat อะไรอีก มาจินบูซาก้านะครับนี่ก็เยอะไปแล้วช่างแม่ง นะแต่ตัวนี้คือตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยมันควรเล่นคู่กับเบเกต้า LR เว้ยเบเกต้า LR ไซย่า2อ่ะแองเจิลน่ะคือควรคู่มากๆก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้ผมอวยด้วยนะครับผมอวยด้วยเนี่ยอวยด้วยเพราะว่า art มันเท่ผมชอบ art มันนะ เท่มากนะครับนั่นแหละ ก็คราวนี้ก็มาดูกันดีกว่าว่าเล่นจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะเก่งแค่ไหนทำไมผมถึงอวยมันนะครับงั้นก็โอเคไปลุยได้ โอเคนะครับมาก็จะมาลุยทีมหลักของมันก็คือทีมไซย่า2แหละนะเป็นทีมที่มันควรจะอยู่สุดแล้ว นะครับซึ่งอันนี้คือเล่นในด่านยาวด้วยนะครับด่าน Infinite ของมาจินบูซาก้านั่นเองไม่ใช่มาจินบูซาก้าดิเป็นด่านของบาบิดี้ด่านเจ้าบาบิดี้อาร์มี่ นะฮะ งั้นก็มาเลยเปิดมาของเขา defense ตั้งต้นที่ 89,000 อันนี้คือปลด2ทางแล้วก็ใส่ skill off 500 defense นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะ โอเคนะโอเคไม่แย่ก็พอแบบ ชูนิ้วโอเคได้อยู่อ่ะก็พอใช้ได้89,000 defense นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าไอ้แมตตาเอฟเฟกมันเนี่ยสามารถเพิ่ม defense ได้แบบ stack แบบ6 turn นะครับนั่นก็ถือว่าค่อนข้างจะโออยู่นะ โออยู่แหละผมว่าโออยู่ นะฮะ มา damage จะเท่าไหร่มาดูกัน damage สำหรับตัว support ของไซย่า2โกคูนะครับ นะไม่สาย support นะไม่ใช่สาย damage นะครับแล้วก็ไม่ใช่สายแท้งแบบจ๋าๆด้วยแต่ก็พอแทงได้เลย นะ <laughs> กูขำเลยเฮีย1,200,000นะครับเอ้ยโอเคอยู่ <laughs> เมื่อกี้ขำพอแทงได้เลยกูเห็น damage 130,000แล้วแม่งโอ้โห นะแต่ด่านมันก็ตีแรงอ่ะก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมล่ะด่านมันตีแรงด่านนี่มันตีแรงเว้ย คือต้องให้มันแตก defense ไปก่อนเว้ยคือเปิด turn มามันยังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ ขอเวลาให้มันเก่งก่อนแล้วกันอันนี้ผมอวยจริงแต่แบบไอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นแล้วขำไอ้สัตว์ ไม่น่าโดนอะไรเท่าไหร่130,000กูขำเลย แต่เมื่อกี้คือ damage ถือว่า damage โอเคนะ1,200,000ป่ะ มันไม่สาย support นะโอเคนะผมว่าโอเคเลยนะเยี่ยมเลยนะครับ1,200,000นี่ก็ถือว่าพอแบบปิดงานได้หลอดนึงอะไรเงี้ยตีไปหลอดนึงได้ตีใส่บอสได้หลอดนึง2หลอดเผื่อ critical เผื่อเบิ้ลอะไรนี้ด้วยนะครับดีเลย นะ แล้วยิ่งอัพเบิลมันก็ยิ่งดีตัวนี้นี่คือแนะนำให้อัพเบิลนำนะครับเพราะว่าจะได้แตก defense เพิ่มแบบเร็วๆขึ้น จะได้ถึกแบบถึกเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ นั่นแหละ เบิ้ลนำแล้วก็คีตามจะดีสุดผมว่า แต่ผมก็เลยอัพเบิ้ลนำไปเลยแล้วก็คีตาม นะฮะซึ่งหน้าที่หลักของเจ้านี้ก็คือการ support เทกับทีมแหละนะไม่ใช่อะไรหรอกนะ sup ทีมคือ key หลักของมันแหละนะ support defense ให้ทีม support ATK ให้ทีมนะครับสุดยอดสุดแล้วมีประโยชน์แบบประโยชน์มากๆเลยอะนะหลายรูปแบบมา defense เท่าไหร่มาดูกัน 100,000เพิ่มมาเยอะสัตว์ เพิ่มมาเยอะสัตว์ จาก 89,000 เป็น 101,000นะครับนี่แค่ตีรอบเดียวนะอย่าลืมว่ามันอยู่ได้6 turn นะ defense มันน่ะใช้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวเพื่อนก็เป็น defense 120,000เห็นไหมตัวไซยะ2 Angel 120,000 defense นี่ถือว่าเยอะนะเว้ยเยอะนะเว้ย เยอะแล้วก็ตีแรงไปอีก 30% ไปอีกอ่ะโอ้โหสุดยอดไหมล่ะโกฮังก็ยัง defense แค่ 130,000เลยไอ้นี่เป็น 120,000เจ๋งมากนะครับเจ๋งมากเจ๋งมากค่อนข้างจะดีเลย เป็นสุดยอด support เลยนะครับ 1,200,000เหมือนเดิม นะรอบนี้ จะเบิ้ลให้เราไหมจะเบิ้ลไหมจะเบิ้ลไหม ไม่เบิ้ลฮะไม่เป็นไร นะครับ นะโก2ผม3,300,000ปลด1เส้นทางดูดิ ตีแรงมากนะฮะ เพราะว่าได้ผลของเรื่อง blink แล้วก็เรื่องของการ support ของโก2แหละนะครับดีมากเลย คือตัวมันดีนะเว้ยเอาจริงมันดีนะเว้ยแต่หลายคนมองข้ามมันอ่ะคือหลักๆเลยอย่างน้อยแน่ๆคือมันต้องควรอยู่ในทีมไซย่า2อ่ะคือควรทำเก็บไว้ใน ID ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นทีมไซย่า2คือควรจะมีอะไรก็ว่าได้ตัวนี้นะครับเพราะว่ามัน support ให้กับทีมได้เพราะว่าทีมไซย่า2นี่คือ support น้อยมากนะครับทีมไซย่า2เนี่ย support โคตรน้อยเลยนะครับ นะก็นี่ก็คือเป็นหนึ่งในนั้นในการ support ทีมให้กับทีมไซย่า2นะครับ มันจะมี support 2ตัวไอตัวสีเหลืองกับตัวสีฟ้าแหละมันเลือกเอาได้ว่าจะเอาตัวอะไรนะฮะ เป็นอะไรที่เจ๋งดีนะเพราะว่าทีมนี้นี่คือ support เลือกเองได้ว่าจะเอาสายอันไหนมากกว่ากัน นะเพราะว่าตัวฟ้ามันแบบไอตัวฟ้ามันเป็นสาย ATK ไง แต่ตัวเหลืองเป็นสาย defense เว้ย มันก็แล้วแต่ทีมว่าทีมเราอะขาดตัวอะไรมากกว่า ขาด damage ก็ใส่ตัวสีฟ้าไปขาด defense ก็ใส่ตัวสีเหลืองไปแม่งโคตรเจ๋งอะนะโคตรเจ๋งเลยนะทีมนี้ ทีมมันเก่งนะครับเอาจริงทีมมันเก่งมากทีมนี้โคตรเก่งเลย นะ support ก็พร้อม ตัว damage ก็พร้อมตัวแทงก็มีโคตรเก่ง ผมชอบทีมนี้มากๆเลยนะจริงๆทีมไซย่า2โคตรสุดยอดเลย แรงมากเนี่ยแรงแล้วก็ถึกด้วย เก่งมากเลย นะแต่ว่าตัวละครมันน้อยมันน้อยอยู่นะตัวละครมันน่ะถือว่าน้อยเลยแหละไซย่า2เนี่ย แต่คือหลักๆก็คือทีมมันก็เก่งใช้ได้นะครับดูดิ นี่ตีไปมาจินเบย์โอเคมารอบนี้ นะครับ defense จะเพิ่มมาเท่าไหร่มาดูกันจากตอนแรกที่มี defense 100,000นะครับตีไปหนึ่งรอบก็เพิ่มมาอีก 30% ไปอีกนะครับเมื่อกี้ไม่ติดเบิ้ลด้วยนะไม่ติดเบิ้ลตีแค่รอบเดียวจบเลย นะตีแค่รอบเดียวเท่านั้นจาก100,000เป็นเฮ้ย เป็น 140,000เช่ โอ้เบาที่ไหนอะเพิ่มมาเป็น 30,000 กว่าแล้วเนี่ย <laughs> ถือว่าเพิ่มมาเยอะนะครับผมว่าเนี่ย defense มัน 140,000แล้วอะ ถึกกว่าตัวม่วงแล้วอะ นะถึกกว่าแล้วนะเพิ่มฮิวไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันตายฮิวไปก่อน เอาตัวม่วงไปแทงด้านหน้าดีกว่า <laughs> นะแต่ defense ก็ 140,000นะก็ถือว่าสูงเลยนะครับถ้าไปแทงตัวละครที่แบบว่า แบบตัวสีอื่นอย่างเงี้ยอย่างเช่นสีฟ้าก็พอจะแทงได้แหละผมว่าสบาย นะ อาจจะโดนตีมาเข้าแค่หลักแสนเป๊ะๆอะไรอย่างงี้นะครับว่าด่านมันตีแรงด่านนี้ตีแรงมาก นะครับ โห2.9 ล้านนะ ตีแรงมากเลยเนี่ย คือด้วยความที่ทีมไซย่า2ตัวละครมันคล้ายกันอยู่แล้วไง พวกโกคู2แองเจิลโกคู2ธรรมดา เบเกต้า2แองเจิลอะไรเงี้ยเบเกต้า2แองเจิลก็อยู่เบเกต้า2มาจินอะไรอย่างงี้นะครับเบเกต้า2ซูเปอร์ไซย่า2แบบธรรมดาก็มี คือตัวมันเข้ากันไง คือลิงก์มันจะดีมากๆไงทีมเนี้ยลิงก์มันจะเข้าด้วยกันได้ดีมาก แล้วก็ support ไปอีกก็แบบโอ้โหสบาย support ดีแล้วก็ลิงก์ดีไปอีกโอ้โหสุดยอดมากทีม มีทั้งลิงก์มีทั้ง support นะครับมีหมดเลยทีมนี้ นะครับแต่ว่า support จะมีน้อยหน่อย ตัวละครมีน้อย support อะ <laughs> นะนั่นแหละก็เลยต้องทำพวกตัว EZA โกคูมาให้เราเก็บกัน นะครับ ก็ควรจะทำมาเลยอย่างยิ่ง ใครมีแต่ไม่ได้ทำนี่คือเสียดายผมแนะนำทำไว้ก่อนเลย นะไม่ว่าควรจะมีทีมไซย่า2หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าทำไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนได้ใช้แน่นอน เพราะว่ามันก็เล่นได้หลายทีมไม่ใช่ว่าเล่นได้แค่ในทีมไซย่า2นะครับทีมก็เล่นได้นะทีมโกแฟมก็เล่นได้อะไรอย่างเงี้ยทีมโกแฟมนะครับ ทีมอะไรอีกอะมาจินบูซาก้าก็เล่นได้เออเล่นได้นะไม่ใช่เล่นไม่ได้เล่นได้นะครับนะ โอเคมา turn นี้เปิดมา defense เท่าไหร่เอาแม่งเราตำแหน่งนี่หว่าหา defense นะครับ 140,000น่าจะนั่นแหละ น่าจะครบ6 turn แล้วที่เห็นมันเหลือ140,000เท่าเดิมนี่คือเอฟเฟกต์ไม้ตายของการ stack น่าจะหมดไปแล้วนะครับน่าจะครบ6 turn พอดี นะก็ถ้าอยากให้มันถึกขึ้นกว่านี้อีกก็คือต้องติดเบิ้ลแล้วแหละอันนี้ต้องติดเบิ้ลแล้ว นะ ต้องพึ่งเบิ้ลจากกระดานแล้วนะครับพึ่งเบิ้ลจากกระดานเอา นะซึ่งแม่ง ไม่ติดสักทีเนี่ยสักรอบไม่เคยติดเลยติดหน่อยดิจริงขอร้องแหละ นะ ต้องพึ่งเบิ้ลเอานะครับถึงจะถึกขึ้นกว่านี้ไปอีกนะต้องพึ่งเบิ้ลเอา นะครับคือถ้าให้มันถึกกว่านี้ต้องเปิดมามันเบิ้ลบ่อยๆเลยอ่ะมันจะได้ถึกขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามันตีแค่รอบเดียวมันก็แบบมันก็แตกมันแค่รอบเดียวเนาะไม่ได้นับรวมกัน นะครับ นะ มันก็จะแบบจะถึกเท่าเดิมตลอดไปอย่างเงี้ยต้องให้มันเบิ้ลสักรอบนึงอ่ะสักครั้งนึงอ่ะต้องเบิ้ลสักครั้งนึงอะไรเงี้ย ภายใน1 turn อะไรอย่างงี้ อย่างนี้แหละเยี่ยมนะครับ turn หน้า defense จะเพิ่มขึ้นแหละเชื่อผมเลย นะ จะกลายเป็นสัก150,000 160,000ได้มั้งลองดูได้นะครับเชื่อผม แน่นอนการันตีเลย โอ3ก็2.9 ล้านเหมือนเดิมนะครับไม่ damage มันเท่าเดิมเลยวะเฮียฮะ damage เท่าเดิมอะไรวะอะไรกัน ไปเข้าไปโอเค โอเคมาคราวนี้ มาดูกันดีกว่านะครับว่า defense จะเด้งมาเท่าไหร่ นะ จะเด้งมาเยอะกว่าที่ผมโม้ไว้หรือเปล่า เฮ้ยเชื่อเห็นไหม170,000อันนี้คือผลจากการติดเบิ้ลนะมันเลยถึกขึ้นกว่าแต่เดิมเว้ยอันนี้คือข้อสำคัญในการอัพเบิ้ลมันนำให้กับตัวละครที่แบบเป็นสาย stack แบบเป็นจำนวน turn นะครับคือตัวละครที่มัน stack แบบเป็นจำนวน turn น่ะแนะนำให้อัพเบิ้ลนำจะดีกว่า นะอันนี้นั่นแหละ นะครับมันเลยแบบมี defense ตันมาอีกระดับหนึ่งไปอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างนี้ 170,000 defense นี่พอแทงได้ด่านยากๆด่านอะไรบ้างวะ ถ้าเป็น Legend Goku ก็พอแทงได้ในด่าน โกก็อตน่าจะพอโดนมาแค่ไม่น่าถึงแสนนะ น่าจะไหวอยู่แหละ 170,000 170,000อ่ะมันพอแทงได้นะแต่ถ้าเป็นด่านยากๆจริงๆอ่ะที่มันแบบพวกมันตีแรงจริงอ่ะอย่างเช่นด่านบูในของ Infinite Dragon Series อ่ะมันก็ตีแรงมากเลยนะโดนตีเข้ามาโคตรแรงเลยนะ ถึงจะแค่170,000ก็ยังโดนแรงเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันด่านมันยากไงด่านพวกนั้นมันยากเกินแต่ถ้าเป็นด่านแบบธรรมดาธรรมดาง่ายๆก็คงตีไม่เข้านะครับนะยิ่งตัวชนะทางธาตุก็ยิ่งสบายเลย นะโอเคมา ก็ รอบนี้ defense น่าจะตกลงมาเหลือประมาณสัก140,000จริงด้วยเฮีย <laughs> กูเป็นนักทำนายดวงปะวะเนี่ยฮะ คือที่เห็นว่ามันตกลงมาเยอะก็เพราะว่าเราไม่ได้โจมตีไป turn ที่แล้วนะ turn ที่แล้วนี่คือโกฮังฆ่าตายก่อนไง มันเลยไม่ได้เก็บ stack defense เพิ่มจาก turn ที่แล้วก็เลยแบบ defense ตกมาหวบเลยนะครับตกมา 30,000 กว่าได้เลยอ่ะถือว่าตกมาเยอะนะ นั่นแหละ คือถ้าให้ดีก็คือพยายามให้มันได้ตีบ่อยนะพยายามให้มันได้ตีทุก turn เนี่ยจะดีสุดแล้ว นะครับพยายามให้มันได้เก็บ stack defense ทุก turn จะดีกว่า นะครับจะได้มี defense เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไงก็คือต้องพยายามเก็บ stack defense ให้ได้บ่อยๆ น่าจะดีสุดแล้ว นะครับนั่นแหละแต่จริงๆก็ มันอยู่ที่เกมได้แหละว่าเกมจังหวะนั้นน่ะมันควรจะ stack defense เพิ่มหรือเปล่ามันควรจะพอไหมหรือว่าควรจะทำอะไรก่อนอะไรไงก็ลองคิดกันก่อนแล้วกันลองคิดกันก่อนค่อยเล่นเราต้องห้ามแบบห้ามอย่าไปเพ่งแค่ตัวละครตัวเดียวไง อย่าไปเพ่งอย่าไปใส่ใจแค่ตัวตัวเดียวเท่านั้นนะครับต้องใส่ใจทั้งทีมเลยแบบใส่ใจทั้งทีมของเราว่าตัวเนี้ยควรทำยังไงตัวเนี้ยควรพอไหมอะไรยังก็แล้วแต่นะครับ ลองดูก่อนว่าแบบจังหวะนี้ควรทำอะไรก่อน ลองคิดก่อนเล่นแล้วกัน นะฮะ ซึ่งก็บอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ดีนะสำหรับทีมไซย่า2ทีมอื่นนี่ไม่รู้ว่าจะดีแค่ไหนนะ แต่ก็ถือว่าเป็น support ที่ดีระดับหนึ่งเลยนะครับคือมัน sup มันไม่เหมือนพวกโกฮังไซย่า2ตัวของสีเหลืองนะที่แบบว่า มีแค่ sup อย่างเดียวอะ ตอนนั้นคือได้แค่ sup อย่างเดียวเพราะว่ามันไม่มี buff ATK Defense ตั้งต้นนี่ไงนะได้แค่ sup อย่างเดียวแล้วก็บางด้วย นะครับแต่ว่าพวกเนี้ยมันจะดีขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามี buff ATK Defense ให้ตั้งต้นเนี่ย 70% เลย ก็ถือว่าพอแบบ ทนมือทนตีนได้เหมือนกันแล้วมันก็ถึกด้วยนะครับถึกจากการเพิ่มเอฟเฟกต์ของไม้ตายมาเนี่ยแหละมันเลยถึกขึ้นเรื่อยๆนะครับดีมากๆเลย นะงั้นก็นั่นแหละมานี้ในการสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอ สรุปเลยแล้วกันก็คือเก่ง นะครับเก่ง แต่ถามว่าเก่งแบบ สุดเลยไหม ก็ไม่นะครับเก่งแบบเก่งอ่ะคือเก่งอ่ะคือใช้ได้อ่ะแต่ก็ไม่ได้เก่งสุดไง นั่นแหละ นะแต่ทีมไซย่า2ควรจะมีเลยผมบอกเลยควรจะมีมากๆตัวนี้นะ defense ตกมาแค่100,000 defense แม่งตกหวบเลยนะตกมาเยอะมากเลยนะจาก170,000เป็น100,000นะฮะอันนี้คือไม่ได้ใช้ item เพิ่มนะ นั่นแหละ โดนตีมาเท่าไหร่วะเนี่ย200,000ป่ะเนี่ยตายป่ะเนี่ยไม่น่าตายเนาะ แล้วทางธาตุโอเคสบายอยู่ นะครับ damage ก็ประมาณนี้มา1ล้านบวกตลอดนะครับก็โอเคนะตีเป็นหลักล้านตลอดเลยใช้ได้เลยนะฮะ นั่นแหละ ก็ นะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะก็ถือว่าเก่งมากนะครับเก่งพอใช้อ่ะไม่ได้เก่งมากเก่งพอใช้ นะแต่ว่าผมอวยเลยจัดมาทำคลิปโชว์เลยแล้วกันอวยมากมันเท่ผมชอบ art มันเท่อยู่นะ ไม่รู้ว่าผู้ชมคิดเห็นยังไงกับ art ของมันนะ art มันเท่อยู่ปะน่าจะเท่อยู่เนาะ นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีอะไรถามก็ถามได้เหมือนเดิมตามเช่นเคยสไตล์ช่องเรา นะครับงั้นก็ไปแล้วนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายครับผมไปแล้ว วู้